สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีสรุปข่าวเด่นในรอบเดือนมีนาคม 2564 1 มีนาคม ที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงสนามบินท่าใหม่พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีและประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิการปฏิบัติการด้านฝนหลวง ติดตามการปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่ภาคตะวันออก พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ 2 มีนาคมที่ห้องประชุม1ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำทุกภาคส่วนร่วมพิธีเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย 3 มีนาคมที่วัดโพทองตำบลแสลงได้มีพิธีการลงนามในบันทึกข้อตกลงหรือ MOU ความร่วมมือทางการค้าทุเรียนของภาคตะวันออกโดยนายฤหัสชัยศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานและสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง 3 มีนาคมที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์ที่ทำการปกครองจังหวัดจันทบุรีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการฝึกอบรมเพิ่มศักยภาพชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ตลาดฤดูกาลผลิตปี 2564 โดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานพร้อมมอบแนวนโยบายในการปฏิบัติงานแก่เจ้าหน้าที่ 3 มีนาคมที่ห้องประชุมรำไพพันนีอาคารประชาธิปกศักดิเดชสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีร่วมกับโรงพยาบาลพระปกเกล้าจัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี 2563 จำนวน 73 คน 4 มีนาคมสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับเยี่ยมชมโครงการที่มุ่งเน้นทักษะด้านอาชีพในการเข้าสู่ตลาดแรงงานสร้างรายได้แก่ครอบครัวให้มีความมั่นคงทางอาชีพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 4 มีนาคมที่ Oasis Sea World ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยรองผู้บัญชาการตำรวจภาค 3 รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีนำทุกภาคส่วนร่วมให้กำลังใจและสนับสนุนผู้ประกอบการท่องเที่ยวภายหลังสถานการณ์โควิดเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนพร้อมเปิดบ้านรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในจันทบุรี 8 มีนาคมที่วัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวงสนามสอบบาลีสนามหลวงประจำจังหวัดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีทรงพระราชทานภัตตาหารและอุปกรณ์เครื่องเขียนถวายแด่พระภิกษุสามเณรที่เข้าสอบบาลีสนามหลวงประจำปี 2564 โดยมีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานสงฆ์และมีข้าราชการพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีจำนวนมากภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 ในห้วงเดือนมีนาคม จังหวัดจันทบุรีได้จัดฝึกอบรมอาสาสมัครเฝ้าระวังและผลักดันช้างป่าจังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นวาระเร่งด่วนของจังหวัดในการแก้ไขปัญหาช้างป่า ให้ความรู้อาสาสมัครชุดเฝ้าระวังผลักดันช้างป่าในหมู่บ้านพื้นที่เสี่ยงภัยช้างป่า ป้องกันภัยลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของราษฎร ให้ช้างป่าและคนอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย 9 มีนาคม ที่อ่างเก็บน้ำคลองสารทราย ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำคณะลงพื้นที่ติดตามระบบการระบายน้ำและการกักเก็บน้ำเพื่ออุปโภคและบริโภค ติดตามการบริหารจัดการน้ำจากอ่างเก็บน้ำสารทราย และรับทราบสถานการณ์ภัยแล้ง การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่อำเภอเขาคิชฌกูฏ 10 มีนาคม ที่ห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ท สภาอุตสาหกรรม จัดประชุมใหญ่สามัญและพิจารณาร่างยุทธศาสตร์ แผนพัฒนาอุตสาหกรรม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดการประชุม มีคณะกรรมการสมาชิก และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม พร้อมร่วมพิธีมอบโล่และเกียรติบัตร ขอบคุณแก่ผู้สนับสนุนกิจกรรม เดินวิ่งเพื่อบ้านแสงจันทร์ 13 มีนาคม นายอลงกรณ์แอครัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดตัวโครงการหมู่บ้านจัดสรรยลดาพลายและชมบ้านตัวอย่างเป็นการเปิดตัวกระตุ้นเศรษฐกิจภายหลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย 15 มีนาคม ที่โรงแรมนิวเทรเวลลอดสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์จันทบุรีแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นส่วนราชการกับสื่อมวลชน ประชาสัมพันธ์ผลงานโครงการของรัฐบาลที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน กระชับสัมพันธไมตรี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธาน 15 มีนาคมที่ห้องประชุมรำไพพันนี โรงพยาบาลพระปกเกล้า สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี และโรงพยาบาลพระปกเกล้า ได้จัดซ้อมแผนการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ก่อนการฉีดจริงในวันที่ 29 มีนาคม โดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนำเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์และผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมซ้อมแผนเพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสร้างความมั่นใจแก่ประชาชน ป้องกันแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 ในจังหวัดจันทบุรี 16 มีนาคมที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำทุกภาคส่วนร่วมกิจกรรมกาแฟสัญจร กระชับสัมพันธไมตรี แลกเปลี่ยนข้อมูล ความคิดเห็น และข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ในการบริหารและพัฒนาจังหวัดจันทบุรีให้สอดคล้องกับความต้องการและสถานการณ์ 18 มีนาคมที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีและคณะกรรมการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองจันทบุรี จัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งเทศบาลในวันท้องถิ่นไทย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานนำทุกภาคส่วนร่วมขบวนรณรงค์เชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทบุรี 18 มีนาคม ชุดเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาทุเรียนด้อยคุณภาพ ได้ออกตรวจทุเรียนอ่อนที่เจ้าของหลงผลไม้ส่งออก แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าถูกพ่อค้าคนกลางนำมาขายให้ แต่เมื่อตรวจดูแล้วพบว่าเป็นทุเรียนอ่อน เบื้องต้นได้ส่งคืนพ่อค้าคนกลาง แต่ไม่ยอมรับคืน จึงต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อหาทางไกล่เกลี่ย และยืนยันว่าทางล้งยินดีให้ความร่วมมือกับทางราชการ ไม่ซื้อหรือจำหน่ายทุเรียนอ่อน 20 มีนาคม ที่ห้องประชุม 4 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา ศึกษาและแก้ไขปัญหาช้างป่ากลุ่มภาคตะวันออก ได้เดินทางมาศึกษาดูงานเกี่ยวกับการพิจารณาและแก้ไขปัญหาช้างป่าในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและตราด โดยนายอลงกรณ์แอครัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ และสรุปปัญหาอุปสรรคแนวทางแก้ไขปัญหาช้างป่าในพื้นที่ 22 มีนาคมที่ลานองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ศูนย์ปภ.เขต 17 จันทบุรี และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรี เป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมวันอพปร.ประจำปี 2564 เพื่อยกย่องเชิดชูคุณงามความดีของอพปร.ที่ได้เสียสละอุทิศช่วยเหลือสังคมภายใต้อุดมการณ์เมตตากล้าหาญ 23 มีนาคมที่เทศบาลตำบลคลองใหญ่อำเภอโป่งน้ำร้อนผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำทุกภาคส่วนร่วมกิจกรรมบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดจันทบุรีภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 ซึ่งการออกหน่วยครั้งนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่บริเวณชายแดนเพื่อมาขอรับบริการเป็นจำนวนมาก